และท่านสุดท้ายนะคะ ผู้ดำเนินรายการหนุ่มหล่อของเราค่ะ คุณพีระวัฒน์อัธนาคหรือ เอ็ม เจ King ขอเรียนเชิญบนเวทีค่ะ
ขออนุญาตร่วมวงเสวนาด้วยนะครับ สวัสดีท่านวิทยากรทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ได้ฟัง เป็นน้ำจิ้มนะครับ เรียกน้ำย่อยในช่วงวันนี้ครับ กับเสวนาดีๆในหัวข้อมองอนาคตทองคำและทำเลทองทำกำไรไม่รู้จบ วันนี้เนี่ยแต่ว่าต้องอยู่จนจบนะครับ ถึงจะได้รู้ว่ามันไม่รู้จบได้อย่างไรนะครับ ใครที่ลงทุนในทองคำมาโดยตลอดมีไหมฮะ ยกมือหน่อยได้ไหมครับ กำไรไม่รู้จบไหมฮะพี่ หรือว่าจบแบบไม่รู้ตัวฮะ จบแบบไม่รู้ตัวใช่ไหมครับ อสังหาริมทรัพย์ครับ ใครที่มั่นใจว่าทำเลที่มีที่ดินที่อยู่เนี่ย เป็นทำเลทองฮะ ยกมือหน่อยได้ไหมครับ ท่านนี้อีกแล้วเหรอฮะ ทำกำไรไม่รู้จบเหมือนกันไหมครับ ไม่ <laughs> จบนะฮะ แต่วันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มาฟังสัมมนาในวันนี้นะครับ ใครมาก่อนก็ได้สาระความรู้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะได้เทคนิคดีๆ กลยุทธ์ดีๆครับ ในการเรียนรู้ลงทุนแบบในยุคที่ปัจจุบันเนี่ย เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะแน่นอน หุ้นวันนี้ขึ้น พรุ่งนี้ลง ลงทุนยังไงดี ก่อนจะไปพูดคุยกันในการเสวนาในวันนี้ครับ คงต้องถามก่อน เพราะว่าคือผมตั้งข้อสังเกตส่วนตัวนะครับ ในบ้านเราเนี่ย เรามีคนที่รวยๆเนี่ยเยอะมาก ตระกูลรวยๆ ตระกูลดังๆ จิราธิวัฒน์ สิริวัฒนภักดี เจรวนนท์ พวกเจ้าสัวต่างๆ เวลาเขาโยนเงินไปสักหนึ่งก้อน ตูม ส่วนใหญ่จะได้มีที่ดินติดไม้ติดมือกลับมา คงต้องถามคุณคมสันก่อนครับว่าการลงทุนในที่ดินเนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ ทำไมพวกเศรษฐีรวยๆเขาถึงต้องชอบเก็บเอาไว้ เก็บสะสมเอาไว้ซื้อเอาไว้ฮะ คุณคมสัน
ครับก็อันนี้ความชอบแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันแต่ที่ท่านเอ่ยเจ้าสัวแต่ละคนก็มีที่เป็นกระตักนะครับหลังสุดที่รู้ที่เวิร์กนครเกษมเจ้าสัวก็ลงไปเทขึ้นมานะฮะ
ครับ
คืออย่างนี้มูลค่าของที่เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์จริงๆอ่ะมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ซื้อสเปะสปะซื้อแล้วต้องมีโฟกัสให้ชัดซื้อไปทำอะไรในใจต้องมีเรื่องธุรกิจรองรับในใจด้วยเมื่อก่อนซื้อไว้เก่งจนตัวเกร็งแล้วก็เก่งหายไปหมดแล้วนะฮะ
ครับ
สมัยนี้คนที่ซื้อเนี่ยเขาต้องรู้ก่อนว่าซื้อแล้วไปคือปัจเจกต้องคิดในใจแล้วซื้อแล้วไปทำอะไร มีแผนไม่ใช่ซื้อมีเงินแล้วซื้อถ้ามีเงินซื้อแต่เขามีแผนด้วยยิ่งมั่นใจ
อืม ต้องมีเป้าหมาย
ควรชัดควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับแม้กระทั่งเจ้าสัวดูเจ้าสัวหลายท่านที่ซื้อเนี่ยเขามีโครงการในใจ
ครับ
เขารู้อยู่แล้วมูลค่ามันขึ้นแต่ทำให้มันขึ้นมากขึ้นเนี่ยทำยังไง
ครับ
ผมว่าปัจจัยนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เรากำลังพูดถึงอนาคตที่มันเข้ามาเนี่ยผมว่าทุกคนฟัง เอ อี ซี จนหูเปื่อยแล้วนะครับก็มองในจุดที่ว่าเฮ้ย เอ อี ซี มันต้องมีคนอ่ะเราเราเราไปหาเขาก็ต้องมีคนมาหาเราเหมือนกัน ก็มองได้ว่าถ้าเขามาหาเราเขาเข้ามาค้าขายถ้าเป็นนายทุนใหญ่ๆหรือธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยมันหนีไม่พ้นต้องมีที่ทางในการทำธุรกิจ
ครับ
ก็มามองในจุดนี้ได้ว่าเขาก็ซื้อเกรงไว้นะฮะแต่ตัวไม่เกรงฮะถ้าสมัยนี้ลงทุนตัวไม่เกรงแล้วเพราะความชัดเจนมันมีอยู่ที่เขาลงทุนครับผม
ซื้อเพื่อเก็งกำไรนะครับ เป็นการเปิดทางก่อนที่จะไปคุยกันในเรื่องของเนื้อหา แล้วก็รายละเอียดในเบื้องลึกเบื้องหลัง ต้องถามต่อคุณวริธรสักนิดหนึ่งครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยตอนนี้เองตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันน่ากลัวไหมฮะ มีสัญญาณอันตรายบ้างไหมครับ ในเบื้องต้นที่เรามองเห็น
อืมถ้าพูดในเชิงของที่อยู่อาศัย ก่อนนะคะ เพราะว่าตลาดที่อยู่อาศัยเนี่ยมันจะมีสัดส่วนค่อนข้างสูงที่สุดในมูลค่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะทุกประเภท ก็คือที่อยู่อาศัยเนี่ยจะลงทุนประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้ามาดูเนี่ยต้องเจาะลึกเป็นเป็นโซนไปละกันนะคะ ทีนี้มาดูในภาพของกรุงเทพและปริมณฑลก่อนละกัน ซึ่งเป็นส่วนที่ค่อนข้างใหญ่
เอาเป็นภาพคร่าวๆที่จะได้เห็นกัน
ค่ะ ใช่ ก็คือจะเป็นอะไรที่ว่าณปัจจุบันเนี้ยก็คือว่าผู้ที่มีความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัยเนี่ยมักจะเข้ามาซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริง แล้วก็ลงทุนระยะยาวนะคะ ลงทุนระยะยาวในที่นี้ก็คือว่ามีการซื้อเพื่อปล่อยให้เช่านะคะ เพื่อหวังเก็บกินค่าเช่าระยะยาว แต่ส่วนในช่วงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยจากการเก็งกำไรระยะสั้น เพราะอาจจะเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันไม่ค่อยสนับสนุนให้เราเข้ามาเก็งกำไรเหมือนในช่วงปี ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
ครับ
ต้องยอมรับว่า โครงการคอนโดมิเนียมเกิดขึ้นมาก การเข้ามาเก็งกำไรเนี่ยทำให้ ตลาดแล้วก็ผู้ที่มี ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเริ่มกลัวว่ามันจะกลับมาเกิดฟองสบู่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าถ้าจะไปดูในช่วงปี ห้าสาม เนี่ยการเปิดตัวโครงการใหม่เนี่ยค่อนข้างเยอะมีถึงแสนกว่าหน่วย
อืม
นะคะ
ครับผม ก็ เชื่อมโยงกันนะครับจะเห็นว่าท่ามกลางการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ปัจจุบันนี้เองเนี่ยมันไม่ได้มีสัญญาณที่อันตรายเพราะว่าเป็นฟองสบู่แบบชัดเจนมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้ตระกูลดังๆหลายๆตระกูลเนี่ยก็ยังเลือกที่จะเดินหน้าในการที่จะลงทุนซื้อที่ดินเก็บเอาไว้แล้วมีเป้าหมายว่าจะทำอย่างไรให้มันงอกเงยนอกจากที่ดินแล้วปฏิเสธไม่ได้ครับว่าช่วงที่ผ่านมาอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่บูมมาโดยตลอดทำให้ผมชื่นชมมาโดยตลอด นั่นก็คือทองคำนะครับไม่ใช่ว่าทองคำเพราะว่าคุณติภามาผมเลยชื่นชมนะฮะเพราะว่าตัวทองคำด้วยนะครับ วันนี้คุณติภามาต้องถามคุณติภาเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าทองคำมันมีเสน่ห์อะไรทำให้พวกเฒ่าแก่อาซ้ออาม่าเหล่าเจกอาอึ้มเนี่ยซื้อทองคำเก็บสะสมไว้บางคนเก็บตั้งแต่หนุ่มสาวจนถึงปัจจุบันเสน่ห์มันมีมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะทองคำเองเรามองบางคนก็ไม่ได้มองเป็นสินทรัพย์แล้วนะคะนักลงทุนหลายคนเนี่ยก็มองว่ามันเป็นหน่วยเงินตราแล้วเหมือนกันนะคะก็คือเราก็อยู่กับทองคำมานานตั้งแต่หลายๆรุ่นเองก็อาจจะเคยได้ยินคำว่าพอมีเงินเก็บแต่ละเดือนก็แทนที่จะไปซื้อของอะไรก็เอามาซื้อทองคำค่อยๆทยอยเก็บไหมแล้วก็จะสังเกตได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายปีราคาทองคำปรับตัวขึ้นตลอดนี่ก็ขึ้นมาประมาณสักเกือบเกือบสิบเอ็ดปีแล้วนะคะเกือบเกือบหกร้อยเปอร์เซ็นต์ได้สำหรับตัวทองคำเองอย่างเมื่อกี้พูดถึงเจ้าสัวก็อย่าง วาย แอล จี เองเรามีลูกค้าไม่ใช่เจ้าสัวมากนะคะแต่ว่าก็ซื้อทุกปีปีละประมาณร้อยกิโลเริ่มซื้อครั้งแรกตอนนั้นทองคำอยู่ที่ระดับประมาณสักหกร้อยห้าสิบเหรียญ
อืม ครับ
ตอนนี้อยู่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญขึ้นมาก็ประมาณสักเกือบเกือบสามเท่าได้ในช่วงระยะเวลาแค่ประมาณ ห้าหก ปีเท่านั้นเองนะคะจะเห็นได้ว่าทองคำเองเนี่ยมูลค่าของเขาก็เพิ่มขึ้นหรือถ้าเราดูเป็นบาทก็เมื่อก่อนเราก็
อืม
แปดพัน บาทต่อบาททองคำใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ก็ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน ละราคาทองคำก็ปรับขึ้นตลอดแล้วหลายคนก็บอกว่าทองคำขึ้นเดี๋ยวรอก่อนเมื่อก่อนฉันเคยซื้อ แปดพัน
ครับ
เดี๋ยวรอมันลงอีกนิดนึงเราจะได้ซื้อเราก็รอกันมาหลายปียังไม่ได้เริ่มซื้อเลยค่ะ
อืม จนตอนนี้ สองหมื่นสี่พัน บางคนก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ
ยังรออยู่นะคะค่ะ
รอไปอีกเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวคงต้องรอไปดูไม่รู้จะอนาคตจะได้ซื้อหรือเปล่าแต่ว่าผมพอจะทำให้ทุกคนเห็นภาพใช่ไหมครับว่าวันนี้เองที่เราต้องคุยกันในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องของทองคำเพราะอะไรเพราะว่าสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนให้ความสนใจมาโดยตลอด ทีนี้เราต้องมาถามผู้อาวุโสของเราครับคุณวรวรรณครับ
คุณคุณพูดหยาบคายมากเลยนะ
ไม่ใช่คุณผู้อาวุโสในวงการของตลาดทุน
คำคำว่าแก่นะที่บ้านถือเป็นอนันตริยกรรม
คุณอาวุโสในตลาดทุนครับพี่วรวรรณครับ คุณวรวรรณครับมองดูแล้วถ้าเกิดว่าทองคำกับทำเลทองหรือว่าอสังหาริมทรัพย์น่าสนใจอย่างนี้เองเนี่ย
ค่ะ อือหือ
ในใจของเรามีไหมฮะว่าโดยส่วนตัวพี่ตู่ลงทุนไหมฮะในในทองคำและอสังหาริมทรัพย์
มีค่ะ
พอจะมีติดอยู่บ้างใช่ไหมถือว่าเป็นตระกูลดังไหมครับพี่ตู่
ค่ะค่ะ ไม่อะค่ะคือตระกูลดังที่คุณพูดอะพี่ว่าเขายังเป็นยาจกในสายตาพี่ เพราะเขาไม่หยุดรวยสักทีไงยังมีความต้องการอยู่
เราต้องพอเพียงใช่ไหมครับ
เออต้องหยุดพอหยุดปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหรวยแล้วความรู้สึกของเราเพราะฉะนั้นพี่ว่าพี่รวยกับเขา
อ่า ครับ
นะคะเพราะว่าพี่ไม่มีตังค์
เดี๋ยววันนี้ต้องให้คนรวย
ขนาดนั้นเราก็เลยต้องเจียมตัว
เดี๋ยวต้องให้คนรวยมาแชร์ประสบการณ์หน่อยครับคุณวรวรรณ
เออแล้วตะกี้ที่น้องทิพาบอกว่าอะไรนะทองคำบาทเท่าไหร่นะคะแต่ก่อน
ประมาณ แปดพัน ได้ค่ะ
แปดพันโอ้ memory พี่มันสี่ร้อย นี่คือความต่างของระยะเวลาเห็นไหม time is money ระยะเวลาที่ผ่านไปทำให้เงินขึ้นได้
ครับ
ทีนี้
คิง
ตะกี้น้องคิงจะถามว่าอะไร
คิงจะถามว่าคือ สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนส่วนใหญ่ก็มักจะมีติดพอร์ตติดไม้ติดมือกันเอาไว้ก็เช่นเดียวกันคือพี่ตู่วรวรรณก็บอกเองว่าพี่ก็มีเหมือนกันแต่ท่ามกลางภาวะความผันผวนของเศรษฐกิจปัจจุบันครับจะลงทุนทำกำไรให้ไม่รู้จบมันจะทำได้จริงๆเหรอครับอยากให้พี่ตู่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าในยุคปัจจุบันนี้เองเรากำลังเจอกับอะไรในฝั่งตะวันตกมันเกิดอะไรมันจะตกดินจริงหรือเปล่าครับพี่ตู่ครับ
อืม ค่ะคืออย่างนี้นะคะ ในฝั่งยุโรปก่อนแล้วกันนะคะเอาสั้นๆจะไม่เล่าเหตุการณ์ว่าเป็นอะไรแล้วนะคะคือทั้งหมดทั้งยุโรปทั้งอเมริกาหรือหลายๆที่เนี่ยก็คือมีการใช้จ่ายเกินตัวทางภาครัฐ อันนี้ไม่ได้อ้างถึงประเทศไทยนะคะแล้วก็คือการใช้จ่ายเกินตัวเนี่ยมันทำให้ว่าถ้าขาดการเติบโตเมื่อไหร่เศรษฐกิจไม่โตปุ๊บคนไม่มีตังค์ใช้จ่ายธุรกิจทำอะไรไม่ได้ก็มีภาษีส่งให้รัฐน้อยลงก็คือรัฐบาลจะมีรายได้น้อยแต่รัฐบาลมีหนี้ก้อนใหญ่ผ่านการออกพันธบัตรนะคะในทุกประเทศเนี่ยก็จะทำยังไงในเมื่อภาษีน้อยลงหนี้ก้อนใหญ่ต้องใช้หนี้
อืม
ก็เกิดปัญหาเนี่ยคือภาพกว้างๆนั่นคือปัญหาที่แท้จริงคือหนี้เยอะไม่ใช่เรื่องอื่นเราไปดูยุโรปกันนะคะ
ครับ
ยุโรปเองเนี่ยมีทางออกได้สองทางเท่านั้น อันนี้อ้างอิงถึงครุกแมนนะคะสองทางนั้นก็คือหนึ่งธนาคารกลางยุโรปซึ่งถือเป็นเหมือนอย่างแบงก์ชาตินะคะแต่เป็นแบงก์ชาติของหลายๆประเทศในยุโรปรวมกันเพราะเขาต้องดูแลสกุลเงินเดียวกันคือเงินยูโรหนึ่งธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี European Central Bank นะฮะ จะต้องทำเต็มที่เพื่ออัดฉีดเงินเข้าไปช่วยอุ้มชูประเทศต่างๆ ที่ถึงกำหนดชำระคืนหนี้เช่นพันธบัตรที่กรีซไปออกพันธบัตรและประเทศอื่นๆมาซื้อหรือสเปนกับอิตาลีกรีซไม่เท่าไหร่ปริมาณนี่คุณไปดูสัดส่วนของสเปนอิตาลีเห็นแล้วเป็นลม
ครับ อืม
นะฮะก็คือต้องอุ้มชูให้เต็มที่ในขณะที่อุ้มชูนั้นก็ต้องให้อัตราดอกเบี้ยของพันธบัตร พวกสเปนอิตาลีเนี่ยติดอยู่ที่เพดานห้ามเพดานนี้ยกขึ้นไม่อย่างนั้นจ่ายหนี้ไม่ไหว
ครับ อืม
จ่ายดอกไม่ไหว นะฮะแต่ที่ อี ซี บี จะเอาเงินมาจากไหนล่ะ ก็ต้องได้รับการอุดหนุนมาจากประเทศอื่นอยู่ดีแบงก์ชาติไม่มีตังค์หรอกค่ะ ไม่เหมือนของลุงเบนเบนนาเก้แบงก์ชาติสหรัฐนะฮะ
ครับ
สามารถเข้าไปในโรงพิมพ์และเสกออกมาได้เลยนะฮะ
พิมพ์เงินได้เลย
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นจากวิธีแรกที่จะรอดได้นี่ก็คืออะไรก็คือว่าเยอรมันเองจะเกิดเงินเฟ้อมหาศาลเพราะว่าต้องเอาเงินเข้าไปช่วยพอไปช่วยแล้วคนก็รู้ว่ามันไม่ได้คืน
ครับ
นะฮะสักวันหนึ่งต้องไม่ได้คืน พอไม่ได้คืนปุ๊บความเชื่อมั่นในค่าเงินก็จะแย่ลงความเชื่อมั่นในเรื่องของการความสามารถในการทำธุรกิจต่างๆของเยอรมันก็จะลดลงด้วยคนเยอรมันก็จะไม่ยอมคนเลือกตั้งที่จะไปเลือก
อืม แมเคิล
ที่จะไปเลือกมาเคิลกลับมาเนี่ยก็จะไม่ยอมซึ่งเยอรมันตอนนี้แยกเป็นส่วนเหนือส่วนใต้
อืม ครับ
ส่วนทางเหนือเนี่ยไม่ยอมเลยนะฮะก็อย่างวันที่สิบสองหรือสิบสามเดือนนี้แหละค่ะที่ศาลรัฐธรรมนูญ ของเยอรมันนะ ศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาตัดสินว่าการที่เข้าไปอุ้ม อี ซี บี แบบไม่มีขีดจำกัดเนี่ยเป็นการผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ถ้าเขาตัดสินออกมาว่าผิดเรียบร้อย
อนาคตดับวูบเลยไหมฮะ
เพราะเยอรมันเป็นชาติเดียวที่จะช่วยได้
เป็นพี่ใหญ่สุดในยุโรปแล้วตอน่นี้
อา อีกทางหนึ่งที่พอครุกแม่นว่าถ้าไม่อย่างนั้นปล่อยไปเลย let it be
ใครจะออกไปก็ออกไป
อะช่างมันค่ะ
อืม
let it be นะฮะแต่สิ่งที่เกิดคืออะไรแบงก์จะล้มกันอีกเยอะ
อืม
นะฮะแบงก์ล้มประเทศต่างๆก็ไม่ไหวในที่สุดกรีซก็ต้องออกก่อนล่ะนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยประเทศอื่นก็คือยูโรแตก นะฮะและผลอย่างนี้คนเยอรมันจะจะเอาไหม ก็ไม่เอาอีกแหละ
อืม
ก็คืออยากได้ทั้งทั้ง
แต่ก็ไม่อยากเสีย
อยากได้ไม่อยากเสียอันนี้เป็นธรรมชาติคุณอยากได้หรืออยากเสีย <laughs> นะฮะนั่นก็คือว่าแต่ว่าห้าสิบ ห้าสิบเลยที่จะเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้ มาริโอดรากีซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางยุโรป
ครับ
เขาก็บอกออกมาพูดบลัฟเอาไปเลยแต่อาทิตย์ก่อนนะคะว่า ธนาคารกลางยุโรปจะทำเต็มที่เพื่อ
อืม
อัดเงินเข้าไปช่วยเพื่อเพื่อไม่ได้พูดว่าอัดเงินเพื่อประคองยุโรปให้อยู่รอดได้ นะประคองเงินสกุลยูโรที่ใช้ร่วมกันแต่ว่านั่นก็คือเป็นการเล่นโป๊กเกอร์ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้คือทุกอย่างขึ้นอยู่กับเยอรมันจะเลือกทางไหน
ครับ
นะแล้วผลก็พอๆกันทั้งคู่
อืม
นะทีนี้ โอกาสที่ กรีซจะเป็นประเทศแรกที่ออกจากกลุ่มยุโรปเนี่ยมีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อ้างถึง Citigroup งานวิจัยของเขา
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดขึ้นภายใน สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้ายังไม่เกิดก่อนในเร็วๆนี้เพราะอะไรเพราะว่า ทุกวันนี้ใส่เงินเข้าไปยังไงมันก็ไม่ได้คืนหรอก
อืม
นะฮะแต่คนต้องยอมใส่เพราะตัวเองยังสร้างรั้วกันไฟไม่เสร็จ ถ้าประเทศอื่นเขารั้วกันไฟเสร็จเมื่อไหร่กรีซไปแน่ไปเลยนางเอเธนส์อย่ามาร่วมสกุลวงยูโรด้วยกัน
อืม ครับ
นะเธอมันต่ำสัก <laughs> อะไรประมาณนี้ แล้วก็ในที่สุดก็จะต้องค่อยๆทยอยทยอยทำกันไปก็เคยมีคนบอกว่าน่าจะให้เยอรมันนั่นแหละออกมาเลยก่อนเพื่อน
ครับ
<laughs> รับรองจบนะฮะนั่นก็คือในในในภาพของทางยุโรปทีนี้
อย่างนี้แสดงว่ายุโรปเนี่ยจากที่เคยเหมือนกับสำนวนไทยเรามักจะได้ยินว่าจากสูงสุดจะกลับมาสู่สามัญมีโอกาสใช่ไหมครับพี่ตู
ค่ะ มีโอกาสอย่างนี้ทุกคนนะคะทุกหนแห่งทีนี้ที่ว่าคนก็ไปฝันนะฝันลมๆแล้งๆว่ายุโรปเนี่ยรวมกันเรื่องของเศรษฐกิจแล้วนะคะมีเศรษฐกิจเป็นสหภาพยุโรปร่วมกันแล้วก็มีการรวมกันทางด้านกระแสเงินตราอัตราแลกเปลี่ยนใช้ยูโรเหมือนกัน
อืม
แต่มันเป็นไปไม่ได้เมื่อมีปัญหาแล้วที่จะแก้ไข อย่างเช่นสเปนเนี่ยปัญหาเขาคือเกิดจาก housing bubble อสังหาริมทรัพย์ เพราะใครก็อยากจะไปอยู่ทางติดทะเลตรงสเปน
ครับ
เศรษฐีมีตังก็เข้าไปซื้อ
อืม
พอเกิดเศรษฐกิจโลกขึ้นมาปุ๊บตั้งแต่เลแมนมาเรียบร้อยเลยนะฮะก็ไม่มีตังค์แล้วสเปนจะไปลดค่าเงิน เพื่อให้ราคาสินทรัพย์พวกนั้นมันดีขึ้นได้หรือเปล่า มันต่ำลงได้ไหมก็ลำบากค่ะ ที่จะให้เกิดการแข่งขันในการซื้อขายอะไรลำบาก เพราะไปผูกรวมกับยูโรหมด อยู่ดีบอกลดเขาจะลดยูโรลงอ้าวแล้วเยอรมันยอมเหรอฝรั่งเศสยอมเหรอที่อื่นยอมเหรอ
อืม ครับ
มันไม่เหมือนเราตอนต้มยำกุ้ง ตอนนั้นเราลดค่าบาทได้นะด่ากันทั้งเมืองทั้งประเทศเลย แล้วตอนหลังค่อยมาสะดุดี